นี่เชลยเจ้าขุนแผนนะครับเนาะเจ้าจอมนั่นแหละครับ เปลี่ยนเสื้อเป็นเจ้าขุนแผนครับพี่น้อง ที่ว่าต่อได้ ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันสิดอก มันเป็นอย่างที่ผมบอกว่าซะนี่ นกตัวนี้ก็ได้ประมาณ ได้แล้ว ช่วงผมลงคลิปไปแล้วพี่น้องผมก็ลืม แต่มันก็ จดคู่ตั้งแต่ช่วง10มื้อแรกแล้วครับพี่น้องนกตัวนี้ ประมาณ10มื้อนะครับมันขันน่ะมันคู่เลย ขันขึ้นแล้วคู่พร้อมเหียกพร้อม เป็นนกมีคารมครับพี่น้องนกตัวนี้ ผมก็ งงอยู่พี่น้อง ว่ามันเชื่อง ผมก็สังเกตอยู่เอ๊ะมันต้องเชื่องคักแท้นกตัวนี้ครับพี่น้อง ผมคิดว่าบ่เกิน10กว่ามื้อจั่งได้ขันแท้ อันใด เอาจดคู่เบิ่ง เห็นมันขึ้น เห็นมันขันเรียกคำคู่คำ ผมก็เลยจดคู่เบิ่งครับพี่น้องมันก็คู่ สู่นกไปเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันสิดอกสบจังหวะ บ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ตัวนี้ความหวังใหม่ครับพี่น้องตัวนี้
กินนมแม่เต้ย
เสียงก็ถือว่าเกือบเต็มแล้วพี่น้อง เกือบเต็มแล้วไป เกือบผมใส่ FC มันไปแล้วครับพี่น้อง พอดีผมขอเพิ่นไว้ก่อนนกตัวนี้ <laughs> ผมเลยหาตัวใหม่เล่าไป ส่งตัวใหม่ไปแล้ว ตัวนี้ผมเลยขอเล่าไว้ กับเป็นดังที่ผมคิดไว้พอดีครับพี่น้องว่านกตัวนี้มันนี่ขึ้นไว้ ขันเร็ว กับเป็น
ติ่งไม่เห็นนี่
อย่างที่เห็นเนี่ยครับพี่น้อง
ตายติ่งมัน
บ่ผิดหวังแน่นอนครับนกตัวนี้
มันเนียนน้อย
ก็นั่นแหละ
เอาหาอันใหญ่อันใหญ่อันใหม่อันใหญ่อันใหม่อ่ะมันอยู่ในกระปุก แต่เขาไม่เห็นนี่
แต่ผมที่บ่ได้จดคู่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อเพราะว่าผมสิฟังมันขันไปเรื่อย
ออกมาแล้วหนู
เนี่ยมาให้เล่นน้ำหน่อยเนาะ ไป
อันนี้คือเชลยตัวแรกของ เจ้า ขุนแผนเนาะพี่น้องเจ้าจอมนั่นแหละ ได้ซื้อไม้เขาละ ทั้งสองตัวแล้วครับพี่น้อง ขุนแผนครับ ขุนสร้างครับ <laughs> เจ้างวงช้าง ตั้งชื่อขุนสร้างมาเลยครับจอมฉีโกงเนาะ แต่ก็ท่านแน่ใจหรอกครับร้อยเขาขึ้นดีๆมั้ง ช่วงนี้นกป่ามันบ่ห่าวครับพี่น้อง นกป่าบ่ตอบโต้เลยเอาเจ้าขุนช้างออกไปสองเที่ยวแล้วครับพี่น้อง นกป่าบ่ตอบโต้ผมก็เลยหยุดก่อนครับพี่น้องช่วง
พวกก็อยู่ข้างนอกยังไม่ได้
นกป่าบ่ขึ้นครับ
ยังไม่มีอะไรก็พิงหรอก
เจ้าจอมกะ
ไม่เห็น
เจ้าขุนแผนก็ร้อยทายขนอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ขัน
แก้วมา แก้ว
ได้ยินเสียงบ่ได้ครับพี่น้อง จากว่าทายหน่อยคือทายใหญ่บ่พี่น้องเอ้ย นี่สำหรับเจ้าขุนแผนของผมนะครับ คลิปอาจจะบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องผมขยาย พี่น้องได้เบิ่งกัน
ไปหาอะไรมันไม่มีในขันดอกมันไม่ตาตังเลย
เอา พอได้คุยได้ไถ่ถามกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆ FC ทุกท่านทุกชมรม ทุกท่านอาจารย์เนาะครับเนาะทุก FC ที่เป็นกำลังใจให้กัน มื้อนี้ก็มัน เอานกไม้มานำเสนอ <laughs> บ่แม่นเสนอขายนะครับพี่น้องบอกก่อนนะ ว่ามันนั่นเป็นนกที่ขึ้นเร็วครับพี่น้อง เป็นนกที่ขึ้นเร็วเชื่อง ตั้งแต่มื้อแรกแล้วครับนกตัวนี้ ก็ประมาณอาทิตย์ น้อยๆมันก็ เรียกคู่เอาเลยครับพี่น้องขันเรียกคู่ สับเอาเลย ผมก็ว่าสิตั้งใจว่าสิเฮ็ดแต่คลิปตลอดน่ะก็เลยว่าคิดว่าให้มันนิ่งๆหน่อยก่อนนะครับพี่น้องให้มันแน่นอนก่อน มื้อนี้สบจังหวะพอดี
น้องมันเขียนเป็นได้หรอ
ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่ผมสิบ่จดคู่หรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังค่อยจดมื้อนี้จดก็คู่เก่าอะครับ เพราะว่าจดคู่มันก็คู่อยู่แล้วเนาะ แต่มื้อนี้บ่คู่ให้เบิ่ง ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องขอบคุณหลายครับ
ไม่ไปเอา